สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาชมเหรียญหนึ่งสตางค์รูนะครับ เนื้อทองแดงที่เป็นสีต่างๆกันเกิดจากการโดนอากาศโดนสารเคมีอะไรต่างๆนะครับ ก็เลยเกิดสีที่ต่างกัน มีหนึ่งร้อยห้าเหรียญขาย หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ตกเหรียญละ สิบหกบาทสิบเก้าสตางค์นะครับ ให้เวลาเพื่อนๆสามวินาทีกดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกิน หนึ่ง สอง สาม กดหยุดเลยครับ ดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกิน แคปภาพไปเลยจ้า จะได้เอาไปขยายดูเองในมือถือแบบนี้นะครับ หรือเพื่อนๆจะแคปภาพส่งเข้าไลน์ร้านกล้องถ่ายรูปและให้เขาปริ้นลงกระดาษอาร์ตมันสวยๆ เอาไปนั่งดูในห้างสรรพสินค้าเย็นๆ จิบกาแฟชิลๆก็ได้นะครับ เหรียญพวกนี้ครับ เอ่อ เป็นเหรียญที่สึก เป็นเหรียญเก่า เหรียญสตางค์รูแบบนี้จะมีเยอะมากนะครับ แต่ถ้าเราไม่ถ่ายไว้อย่างว่านะครับ คนรวยบางคนเขาก็อยากซื้อเหมาไปแล้วก็เอาไปกองไว้ตรงแบบมุมบ้านในห้องที่เขาจัดเป็นแนววินเทจให้มันดูเป็นโบราณโบราณนะครับ พวกบ้านไม้ร้านกาแฟไม้อะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะมีเหรียญพวกนี้เอาไปกองกองอยู่ มันจะได้กลิ่นอายความรู้สึกของสมัยก่อนนั่นเองนะครับ เอาไปกองกองกองใส่ใน ถาดไม้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถาดกลมถาดยาวได้หมด ใส่ในเรือไม้อะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นเรือไม้แล้วก็มีเหรียญพวกนี้เยอะๆก็ดูสวยดีครับ และคนรวยเวลาเขาซื้อไปนะครับ เขาซื้อซื้อไปเก็บนะครับ เขาไม่ได้ซื้อมาถ่ายโชว์ เราจะไม่มีโอกาสได้เห็นนะครับ เลยต้องถ่ายภาพแล้วก็บันทึกไว้ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กดติดตามช่องนี้คลิปหน้าผมจะนำเหรียญที่เก่ากว่าเดิมโบราณกว่าเดิมหายากกว่าเดิม และก็ราคาแพงกว่าเดิมมาให้เพื่อนๆได้ชมกันสำหรับวันนี้ผมต้องลาเพื่อนๆไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมต้องลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับไปแล้วนะครับ ครบสองนาทีพอดีเลยนะครับเพื่อนๆ ไม่นานเกิน